เปอร์เซ็นต์ ไอ้ปอนในหัวเราะโคตรเสียงดัง มันบอกว่าไงแล้ว ไอ้ปอนเฮ้ยฝนแม่งจะตกหรือเปล่าวะ บอกชนะ เนี่ย ของผมจะมีใครก็มี ไอ้ที่เป็นโดเรมอนอ่ะที่ชื่อโดเรมอนอ่ะ ที่ว่า ไอ้นั่นเล่นเก่งอยู่ยอมรับ ตอนนี้คิดดูดิที่ว่าเล่นด่านรักวิวแล้วมันถือ สีไฟคนละสองลูกอ่ะ แกนผม ไปโปะไว้กับตรงนั้นหมดอ่ะ แต่พวกเยี่ยมแม่งถ้าเดินมาโดนนี่คงมือสองสามตัวคงไม่รอดแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ค่อย แต่ก็ไม่เห็นว่าตาดิดจะเดินมาดูนะผมว่าผมจะซื้อเฮดเกียร์มาใส่เช็คที ผมว่ายืนอยู่ข้างกำแพงอ่ะว่าเอ้ยตอนไหนจะมาบอกให้มันเงียบมันก็ไม่เงียบอะไร บอกพี่ถ้าผมยิงพี่ บอกพี่ถ้าพี่ ได้ยินเสียงผมยิงพี่กดเลยนะ ไม่ถ้าตาดิดจะส่งทีมตาดิดลงดิวิชั่น ก็เอาทีม ไปซ้อมได้เพราะแต่ละตัวผมรอไอ้พวกตึงๆมาอยู่ ขนาดวันนั้นสกอร์เปียนก็มาซ้อมด้วยก็โอเคชนะแพ้ 5-4 4-5 อย่างเงี้ยก็ยังโอเค สกอร์เปียนอ่ะ คงมีครึ่งปีคิดอ่ะ ตอนนี้ผมเหมือนเปิดราชาหัวกะโหลกทิ้งเฉยๆครับตอนนี้โคตรเสียดายเลย ฉากอะไรอยู่ไงของใหม่อยู่ เอาอย่างนี้นะหัวกะโหลกใช้กับอาร์ต แม่งไม่ work อะแต่ยิงเบามากเลยนะ เหมือน damage มันเพิ่มน้อยกว่า หัวกะโหลกอะ ไฟของไอ้หน้ากากของ IC อะ EBIC อะ ตอนเนี้ย ที่มาใหม่ หรอจะเหมือนมันแรงกว่า แต่ว่าเนี่ยผมว่าเหมือนมันแข็งกว่าเนาะ ของ EBIC เหนียวมากอ่ะ บอกอู้ยมึงกินเหนียวอะไรขนาดนี้ ผมงงอย่างหนึ่งวันนั้นที่ตะดิดเอา Barrett ยิงแล้วยิงผมไม่ตายเหลือ24บ้างเงี้ย